สนับสนุนโดย น้ำมันรำข้าวไลซ์ลี่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ะ
Ladies ทรี Gen ค่ะ รายการที่รวบรวมผู้หญิงสาววัยนะคะ ที่จะมาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตเพื่อสมดุลของชีวิตและครอบครัวค่ะ
ค่ะ โอเค
ค่ะ ในเวลาดีๆ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาในบรรยากาศสบายๆแบบนี
ถูกต้อง
้
ใช่
ค่ะ ในช่วงแรกนี้นะคะ เราก็พร้อมแล้วค่ะ ที่จะมาปรับสมดุลการใช้ชีวิตสำหรับ working woman แล้วก็การเตรียมตัวเป็นคุณแม่มือใหม่ด้วย
ค่ะ
อ
ค่ะอืม
ื มเป็นยังไงล่ะแหมอาหารมาตั้งแต่ช่วงแรก
ค่ะเออ นั่นน่ะเซ
อ้าวแน่นอน
วันนี้นี่เตรียมอะไรมากมายขนาดนี้เหรอนุ้ยจะทำอะไรเอ่ย
คือ อากาศมันร้อนค่ะป้าจีแล้วคนตั้งครรภ์เนี่ย
ค่ะ
มันจะร้อนผิดปกติเนาะ
อืม
มันร้อนรุ่มอยู่
เหรอ
แปลกมากเลยปกติเป็น
เหรอ
ใช่ใช่ใช่
คนขี้หนาวอ่ะ
มันมันจะมันจะเซนซิทีฟกว่าปกติ
เออ
มันจะร้อนมาก
ใช่
เออ
ร้อนมาก
เออ มันร้อนที่ตัวหรือมันร้อนที่ข้างในใจด้วยเหรอนุ้ย
มันร้อนจากอากาศด้วยมันก็เลยทำให้ใจร้อนไปด้วย
<laughs> เหรอ
คราวนี้เราก็เลยต้องเย็นจากภายใน
เออ อ๋อค่ะ
คือยังไงคะ
เรามาเย็นจากภายในด้วยนี่เลยดีกว่าค่ะ
อืม
บวบ
หรอ
อ๋อ
บวบนี่เป็นพืชตระกูลเย็น คือกินเข้าไปแล้วเนี่ยร่างกายจะเย็นลงนะคะแต่ว่า
อืมค่ะ
หรอ
นอกจากนี้เนี่ยเรายังต้องมีการเสริมในเรื่องของวิตามินเข้าไปด้วย อย่างนี้เลยค่ะแนะนำเห็ดหอมสำหรับคุณแม่นะคะ
อืม
เพราะว่าเห็ดหอมเองเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มีไฟเบอร์ มีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สิบสอง ด้วยนะคะ
ค่ะ
และนอกจากนี้เนี่ยยังมีโปรตีนอีกด้วยค่ะ
อืม อืมค่ะโอ้โห
อื
เนี่ยอาหารหลักของป้าเลยนะ
ม
เรื่องของเห็ดเนี่ย
ใช่ไหมคะ
อืมค่ะ มีโปรตีน อ่า แล้วก็ดูแล้วแหม มันอร่อยมากๆเลยอืม
ใช่ ปกติเราจะเป็นบวบผัดไข่
ใช่
ค่ะ
แต่วันนี้เราลองบวบผัดเห็ดหอมดูบ้าง
ค่ะ
อ๋
โอ้แปลกใหม่
ว่าจะเป็น
อ
นะ
อย่างไรใช่นะคะ
ค่ะ
และที่สำคัญค่ะ
ใช่
เราต้องลงรายละเอียดนะคะ มีประโยชน์ไปถึงตัวของน้ำมันที่เราจะใช้
อ๋อ
ค่ะ
วันนี้ค่ะเราใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ เพราะว่าน้ำมันรำข้าวนี้นะคะ
อืม
มีสารโอริซานอลและไฟโตสเตอรอล นอกจากนี้ยังจะมีวิตามินอี คือช่วยต้านอนุมูลอิสระด้วยอื
อืม มีประโยชน์มากเลยค่ะ
อืม
มใช่แล้วค่ะ
แล้วเริ่มกันเลยไหมคะ
มาเลยดีกว่า อ่าใส่น้ำมันลงไปก่อนนะคะ
ค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปคือ
เราก็จะใส่
อืม
นุ้ย
กระเทียม
กระเทียมก่อน
ถูกต้องเราก็ต้องเจียวกระเทียมให้หอมก่อน
อืม
พูดถึงบวบแล้วนึกถึงตอนสมัยที่ตอนตัวเองท้องอยู่แล้ว
เป็นยังไง
ทำไมอ่ะ
ก็แบบเพิ่งคลอดออกมาใหม่ๆโอ้โหกินแกงเลียงใส่บวบ
อืม โอ้ย
เพิ่มน้ำนม
ใช่เออ
อันนี้เพิ่มจริงๆนะคะ
หรอ
อืม
พิสูจน์ด้วยตัวเอง
อืม
ว่าช่วยจริงๆ
จริงเดี๋ยวพี่นุ้ยคลอดออกมานี่เลยให้พี่ปอนจับทำนี่เลยค่ะแกงเลียงใส่บวบ
อืม อืม ใส่บวบ
ใส่เห็ดหอมลงไปผัดค่ะ
อ่า ใส่
ใส่น้ำได
ใส่น้ำ
้
อ้าวใส่เครื่องปรุงเลยนะคะ
ใส่
อืม ซีอิ๊วขาวอืม
ซีอิ๊วน้ำตาลได้แบบนิดหน่อยคือโปรยมา
นิดเดียว เออ
พริกไทยปะคะ
ได้เสร็จแล้วค่ะบวบผัดเห็ดหอมนะคะเมนูจานเด็ดคลายร้อนจากภายในค่ะ
โอ้โหน่ากินมากเลย
เอาละค่ะแต่ว่าตอนนี้ Tips and Trick รออยู่ค่ะชิมเลย
ค่ะอ่ะ ป้าถือให้ลองดูดิ หนูแหละ หนูขอบคุณมาก ป้าไม่ใช่คีริน
สนับสนุนโดยน้ำผลไม้ทิปโก้ซุปเปอร์คิด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนในช่วง Tips and Trick ที่จะมาพร้อมสาระและความสนุก เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเพื่อนๆนะครับ
แล้ววันนี้เราก็มีเมนู
Fresh Fruit Pop ครับ
มีประโยชน์ถูกใจเพื่อนๆแน่ๆค่ะ
ไปดูส่วนผสมกันดีกว่าครับ
เมนูในวันนี้นะคะ เราใช้น้ำผักผลไม้รวม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เพราะมีเบต้ากลูแคน แคลเซียม ไฟเบอร์ และมีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง ช่วยในการขับถ่าย เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่ชอบกินผัก ก็สามารถกินน้ำผลไม้ซูเปอร์คิดเข้าไปชดเชยได้นะครับ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็หั่นผักผลไม้ที่เราเตรียมไว้นะคะ เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ใส่ลงไปในแม่พิมพ์ไอศครีมเลยค่ะ
ต่อไปเราก็จะมาใส่น้ำผักผสมน้ำผลไม้รวม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
เสร็จแล้วเราก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ
และอย่าลืมทานกับน้ำผลไม้ทิปโก้ซูเปอร์คิดด้วยนะครับ
หลังจากการเรียนรู้นอกสถานที่หรือเล่นกีฬา น้องๆอาจเกิดบาดแผลได้ แต่รู้ไหมครับว่าเบต้ากลูแคนมีส่วนช่วยลดอาการแพ้ สมานแผลสด แผลเรื้อรัง รอยไหม้ต่างๆได้อย่างรวดเร็ว เตรียมร่างกายให้พร้อมสำหรับการเรียนรู้ในครั้งต่อไปนะครับ
อะไรนะ
หืม
นี่ยังไอไม่หยุดอีกเหรอ
หืม
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายรายการก่อนนะคะเดี๋ยวถ่ายรายการเดี๋ยวเดี๋ยวโทรกลับนะพี่กันนะ
ทำไมอ่ะ
คิรินยังไม่หายอีกเหรอ
ใช่ค่ะคิรินนี่ไอมาสักพักหนึ่งแล้วตั้งแต่ตอนเช้านี่
อืม เอาแล้วทำไมอ่ะทำไมถึงได้เกิดอาการไอขึ้นมา
นั่นน่ะสิ
คืออาการไอเนี่ยมีหลายสาเหตุนะคะและ
อืม
บางคนเนี่ยก็คืออาจจะเกิดจากการที่อาหารไปติดหลอดลม
อ้า
โอ
ใช่ก็
ว
้
คือเหมือนกินรีบกินอาหารเกินไปด้วยความตะกะของคิริน
อ๋ออ๋อ เออ เออ
<laughs> อาจจะมีอาหารไปติดที่หลอดลมแล้วเวลาเขาไอเนี่ยก็เกิดจากอาการที่เขาต้องการที่จะแบบ
อืม
แบบเหมือนไอเพื่อเอาเศษอาหารออกจากหลอดลม
เอาออก
อ
อื
ื
ม
ม
โหแต่ว่าถ้าเกิดเป็นไม่สบายเป็นหวัดอย่างนี้ล่ะ
อืมอุ้ยยิ่งน้ำสารเวลาขี้มูกติดเต็มไปหมดเลย
เนอะ
ใช่ค่ะ
หายใจไม่ออกเด็กทุรนทุราย
จริงๆไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่นะก็ต้อง
จริง
อืม
รีบรีบทำให้หายรีบรักษาเนาะไม่งั้นมันจะ
ใช่ค่ะ
อืม
เรื้อรังใช่ไหม
ใช่ต้องบอกว่าเหมือนเด็กส่วนมากเนี่ยที่เกิดอาการไอเนี่ย
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกิดจากการที่เป็นหวัดติดเชื้อติดเชื้อหวัดมา
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วอาการไอเนี่ยสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ก่อนที่จะเป็นหวัด
อ๋อ
อ๋
อ
หรื
ืม
อ
อว่าอีกอันนึง
ก็เหมือนผู้ใหญ่เนาะ
ใช่หรือว่าอีกแบบหนึ่งก็คือเกิดขึ้นหลังจากที่เป็นหวัดแล้วก็มีไข้สัก
อืม
สองสาม วันอาการไอก็จะตามมา
อ
อื
ื
ใช่
ม
ม
ประมาณนั้น
โอ้ยนี่รักษายังไงอะ
นั่นสิ
จริงๆ ถ้าเป็นผู้ใหญ่เราก็แค่กินยาก็หายเนาะแต่
ใช่
เออ
เด็กเนี่ยคือกินยาเข้าไปเยอะๆ มันก็ไม่ดี เพราะว่าระบบเขายังไม่สามารถที่จะรับสารเคมีได้ขนาดนั้น
เหรอ
อืมแล้วแบบนี้หนูทำไงอ่ะ
อย่าง คืออย่างถ้าเป็นเด็กเล็กมากๆ ช่วงคิรินไม่สบายช่วงก่อนแบบก่อนหกเดือนเนี่ยก็คือต้องใช้วิธีเหมือนอุ้มพาดบ่าให้ลูกกินน้ำเยอะๆ
เออ
ก็สามารถที่จะทำได้
อ๋อ
เพราะว่า
โถเราต้องให้ภูมิต้านทานเขาดูแลตัวเอง
เออ
ใช่ค่ะใช่แล้ว
เนาะ
อืม
ก็อุ้มพาดบ่าแล้วก็ลูบ
อ
เนี่ยลูกเพื่อนนะ
หลัง
ืมอืม
คะก็เนี่ยอายุอายุไม่กี่เดือนเนี้ยเหมือนกันไม่สบายและเด็กอะเด็กน้อยอะพูดไม่ได้ไง
อืม อืม
นางเอามือทุบหัว
เหรอโอ้คงแบบ
อย่างนี้ปวด
ไม่
เนาะ
หัว
ไหว
เออ
น่าสงสาร
สงสาร
ก็ต้อง
นี่
นะคะ
ดูแลให้มีภูมิคุ้มกันดีๆแล้วเวลาที่ลูกเนี่ยนะโอ้โหหายใจก็ไม่ออกทุรนทุรายเออทำไงอะลูก
ใช่ ขี้มูกนะคะ ก็ต้องใช้วิธี
คือ
แบบเผด็จ ดูดขี้มูกให้ลูกค่ะแต่
อ
ด้วย
ว่า
ื
ใช้เคยใช้เครื่องดูดขี้มูกแต่ว่ามันไม่ได้ประสิทธิภาพดีเท่าปากแม่
ม เออ โอ้สาธุเห็นไหมเนี่ยเนอะความยิ่งใหญ่ของแม่ทำไมท่าทางเตรียมการจะดูดแล้วเหรอนุ้ย
นึกภาพลูก
ไหนไหนมีประสบการณ์ดู
ไม่ก็คือลูกเนี่ยหายใจไม่ออกคนเป็นแม่เนี่ยเดี๋ยวพี่พอพี่นุ้ยลูกคลอดออกมาแล้วเป็นหวัดเนี่ยจะเห็นว่าลูกแบบ
เออ
มันจะมีแบบเสียงฟืดฟาดฟืดฟาดฟืด
คือคักคือคัก
เออ
ฟาดใช่ไหมคะเราก็เห็นว่าขี้มูกมันอยู่ข้างในทีเนี้ยพอมันเป็นขี้มูกแบบ
อืม
ลูกเขาสั่งออกมาไม่ได้
ไม่ได้เลยดูดเข้าไปก็ไม่สามารถที่จะดูดได้ก็เลยตัดสินใจเอาไงเอากันมา
อืม อืม
แต่ของนุ้ยอะ
ใช้ปากดูด
อาม่าดูดให้
ดูดใช่ไหม
เห็นไหมทุกคนก็
รู้เลย
ต้อง
โดนอย่างเงี้ยสบายเลยใช่ไหมพอแล้วพี่
แล้วก็
พอไป
กายอ่ะ
จริง
มา
พี่กายช่วยมั้งป่ะเรื่องดูดขี้มูกอะไรเงี้ย
ช่วยค่ะช่วย
โอ้โหเห็นไหมน่ารัก
ก็สลับกัน
ๆหรอ
มาก
จริงๆแรงของพ่อก็จะเยอะกว่าแม่เนาะ
มันต้องยั้งไหมล่ะไม่งั้น
อืม
โอ๊ะ
ไม่หรอกแหมมันก็ไม่ได้ไม่ใช่ก้อนใหญ่ขนาดไปติดหลอดลม
แต่จินตนาการ
อ๋อ
<laughs>
แม่
เหรอ
ก็ไม่ขนาดนั้นมันก็เป็นก้อนเล็กๆทีก็เป็นน้ำอย่างเงี้ยแล้ว
เตรียมตัว เออ
เพื่อลูกอะ
ก็ดูด
อืม
เนาะ
มาแต่ว่าพอดูดขี้มูกลูกก็อร่อยดีอะค่ะ
โอ๊ ย
ขอให้เป็นของลูก
ฮัลโหล กินทุกอย่างแม้กระทั่งขี้มูกลูกค่ะท่านผู้ชม
ไม่หรอกบางทีคือถ้าสมัยก่อนคิดเนาะ ไม่โอเคอะแต่เพื่อลูกยังไงเราก็ต้องทำให้
เออ
ใช่ใช่พอเห็นลูกไม่สบายเนอะปุ๊บมันก็อยากทำไงก็ตามให้
ได้ เนาะ อะไร
เขาหายใจไม่ออกอะ
เขาสบายดีที่สุด
ก็ได้
เนาะ
อะไรก็ได้ขอให้ลูกหายใจออกแล้วพอ ช่วงนั้นก็ตอนดูดไม่รู้สึกหรอกพอลูกหายแล้วก็มานั่งคิดทำไปได้ไงวะ
อืม เออทำได้อยู่แล้ว
ใช
เอ่อคนเป็นแม่เนาะ
เออถ้าทางนี่พี่กายก็ทำได้ก็เริ่มฝึกพี่ปอนเถอะ
ใช่ค่ะ
นุ้ยก็ว่าแล้วล่ะเดี๋ยวให้ปอนฝึกดูด
ใช่ไหม
ตอนแรกให้ฝึกดูด
เต้าส่วนก่อน
เออเพราะฉะนั้นรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยควรที่จะดูแลเด็กให้มีสุขภาพที่ดี
เดี๋ยวช่วง ใช่ค่ะ
จริงค่ะ
ภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานดีจะได้ไม่ต้องถึงเวลารักษารักษาแล้วสงสารนะเด็กอ่ะการโอ้
จริง เนาะ
แต่พอสิ่งที่ดีที่สุดคือภูมิคุ้มกันจากนมแม่ ลูกค่ะรู้เนี่ยไม่สบายน้อยมากถ้าเทียบกับเด็กคนอื่นแต่เดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราไปดูช่วง
เออ
Mommy's Tips กันดีกว่าค่ะ
ทุกครั้งเมื่อลูกมีไข้นับเป็นความกังวลใจของผู้เป็นพ่อเป็นแม่นะคะ และหากลูกน้อยมีไข้สูงกว่า สามสิบเก้า องศาเซลเซียสขึ้นไปแล้ว ก็มีความเสี่ยงที่ลูกน้อยอาจจะเกิดอาการชักได้ Mommy Tips วันนี้เรามีวิธีเช็ดตัวลูกน้อยเพื่อลดอาการไข้มาฝากกันค่ะ เริ่มแรกคุณแม่ควรถอดเสื้อผ้าของลูกน้อยออกก่อนค่ะ ในห้องที่มีอุณหภูมิไม่ร้อนหรือเย็นจนเกินไปเตรียมน้ำในอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส จะช่วยให้หลอดเลือดขยายตัวระบายความร้อนจากร่างกายได้เป็นอย่างดีค่ะ ใช้ผ้าขนหนูผืนเล็ก เช็ดบริเวณใบหน้า และพักไว้ที่ซอกคอ หลังหู นานประมาณ สองถึงสาม นาทีค่ะ จากนั้นเช็ดบริเวณแขนทั้งสองข้าง แล้ววางผ้าไว้บริเวณรักแร้นาน สองถึงสาม นาทีค่ะ จากนั้นชุบน้ำอีกครั้งเช็ดตามลำตัว แล้ววางผ้าไว้บริเวณหน้าอกประมาณ สองถึงสาม นาที เช็ดขาทั้งสองข้าง แล้วพักผ้าไว้ที่ข้อเข่าหรือขาหนีบ นานประมาณ สองถึงสาม นาทีค่ะ เช็ดด้านหลังโดยตะแคงตัวเด็ก เช็ดซ้ำๆหลายๆครั้งค่ะ หลังจากเช็ดตัวเสร็จ ควรสวมเสื้อผ้าที่โปร่งโล่งสบาย เพื่อระบายความร้อนจากร่างกายให้ลูกด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงของการเตรียมความพร้อมสู่การเป็น Active Aging อย่างมีคุณภาพค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างหนูเคยสังเกตไหมว่าผู้ใหญ่นะคะที่ใกล้ตัวเราไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายเนี่ยเวลาที่ไม่สบายอ่ะ อาการส่วนใหญ่แล้วเกี่ยวกับอะไร แล้วก็ท่านเนี่ยดูแลตัวเองยังไงบ้าง
ของนุ้ยเนี่ยสังเกตคุณพ่อมีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะ
อืม
คุณพ่อจะกินยาแก้ปวดบ่อยมาก
อืม
แล้วก็แบบ เอ๊ะทำไมพ่อกิน แต่ตอนนั้นเราเด็กไงคะ เราก็ไม่มีความรู้
อืม
พ่อเองก็ไม่รู้ว่า
อืม
เออ มันปวดหัวพ่อก็กินยาแก้ปวด
อืม
แต่ว่าพอนุ้ยโตมาเนี่ย ค่อยรู้ว่า อ๋อ คือคุณพ่อฮอร์โมนเปลี่ยน
อื
คือผู้ชายเนี่ยเข้าสู่วัยทอง
ม อืม ผู้หญิงเหมือนกับผู้หญิงเนาะ
เหมือนกับผู้หญิง ฮอร์โมนตก แล้วปวดหัว แต่ไม่รู้ว่านั่นน่ะคือฮอร์โมน
อืม อืมฉะนั้นเราต้องหาหมอเนาะไม่งั้นไปซื้อยากินเอง
ใช่
แล้วของหนูล่ะ มีประสบการณ์อะไรบ้างกับผู้ใหญ่เวลาไม่สบาย
โอ้ยพ่อหนูก็เป็นค่ะสมัยนู้นเนาะ
อืม
ปวดเข่าก็กินยา
อืม
แล้วกินยาประเภทเดียว
ปวดหัวก็กินยาประเภทเดียว
อืม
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 ยาบรรเทาอาการปวดแค่
น่า
อืมค่ะ
นั้น
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยรู้ไหมว่าเวลาที่กินยา แม้จะเป็นแค่ยาแก้ปวดที่เราคิดว่ามันไม่มีปัญหาแต่จริงๆมันต้องกินให้มันเอ่อเข้ากับสัดส่วนของน้ำหนักของร่างกาย
ค่ะ
และตามที่อย.กำหนดด้วย
อ้าว
คือยังไงอะคะ
คือยาแก้ปวดเนี่ยนะ จะต้องกิน สิบถึงสิบห้า มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม
สมมติหนูหนักสี่สิบก็คือ
โหคำนวณเลย
อืม
คูณไปเลย
อืม
สี่ร้อยมิลลิกรัม
แต่ว่าครั้งหนึ่งห้ามเกิน หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อหนึ่งครั้ง เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่ากินอย่างนั้นไปบ่อยๆ กินอย่างนั้นมากเกินไปเนี่ย เออ ร่างกายเนี่ยสามารถที่จะ เอ่อ ต่อต้านหรือว่าเกิดโรคภัยมากขึ้นใช่สะสม
เออสะสมก็ได้เนาะ หรือว่า
เออ
ชอบเหลือเกิน
พี่
วิธีโบราณตามความเชื่อ
คือ
หมอตีไป
อืม เดินไปหน้าปากซอยก็ซื้อได้แล้ว
อะไรอย่างนี
ไม่อยากไปหาหมอ
้
เพราะว่าคนบอกโอ้โห
อยากไปหาหมอจริงแปลกมากเลยค่ะ
ไปหาหมอทีนึงเนี่ยราคาสูง
ใช่
หมอก็ให้แค่ยาแก้ปวด ก็ซื้อยาแก้ปวดกินซะเลย
ใช่
นะแต่จริงๆเนี่ยอันตรายมากเลยนะคะ
น่านะคะ ค่ะ
เพราะว่าควรที่จะดูแลอย่างถี่ถ้วนมากกว่า อีกอย่างหนึ่งสมุนไพร
ค่ะใช่
นะคะ สมุนไพรเนี่ยจริงๆแล้วก็มีประโยชน์นะคะ
มันจะบอกเลย ถูก
แต่ว่าจะต้องให้ถูกกับโรค ถูกกับน้ำหนัก ถูกกับขนาด ไม่ใช่เห็นว่าสมุนไพรนี้รักษาโรคอันนี้ หรือว่าช่วยประทังอันนี้ก็ทานเข้าไปเลยเพราะทุกอย่างนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นยาแผนปัจจุบัน หรือว่าสมุนไพรนะคะ ก็ต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์
ใช
ใช่
่ค่ะ
อืมค่ะ แล้วมีประสบการณ์อะไรบ้างเกี่ยวกับสมุนไพร
เนาะ สำหรับตัวนุ้ยเนี่ยนะคะ
เออ
คือมีมีประสบการณ์ตรงเลย คือคุณหมอแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยเตือนคุณพ่อนะคะ
ค่ะ
ว่าสำหรับผู้ป่วยเองเนี่ยที่บางทีรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามว่าเอ่อมีปัญหาเรื่องตับหรือเปล่าหรือถ้าบางคนเนี่ยไปเจอสมุนไพร บางครั้งตัวสมุนไพรเองเนี่ยมีเชื้อรา
ใช่
อืม
ตัวนี้เนี่ยเป็นเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆเชื้อราในสมุนไพร
อืม อืม
คือมันทำให้อาจจะเกิดเป็นเอ่อโรคร้ายแรง เป็นมะเร็งตับ มะเร็งเอ่อข้างในเนี่ยได้ทุกเมื่อเลย
ใช่พูดถึงเชื้อราเดี๋ยวแถมอีกนิดนึง พวกยาลมยาดมยาหมองบางคนติดมากเลยขอมีเหอะเออเปิดแล้วดมสูดเข้าไป
ค่ะ อย่าหอมเนาะ
เราไม่ได้ดูโดยเฉพาะอย่างยิ่งอันที่เขาบอกว่าไม่ได้ทำมาแล้วเราสามารถมองเห็นได้มันจะอยู่ในขวดอย่างเงี้ยดมเขาบอกโอ้โหเคยเปิดดูนะข้างในลาฟู
ค่ะ ค่ะ
อุ้ย
เอ
เลย
ขนลุก
อ แล้วก็สูดลาเข้าไป
อ๋อ ใช่สูดไปโดยไม่รู้ตัวเมื่อป้าเนี่ยเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเกิดจะดมจะสูดป้าจะดูแบบที่เป็นน้ำเพราะเรามองเห็นว่ามันเป็นยังไง
อ่า ค่ะ ใสๆเลยดีกว่า
นะคะ ค่ะเรื่องราวพวกนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่แบบว่า จริงๆใกล้ตัวนะแต่บางทีเราทำให้ไกลตัวโดยที่เราไม่ได้ดูแลมันอย่างดีหรือว่าอย่างถี่ถ้วนเพราะฉะนั้นถ้าว่ามีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านนะคะก็ต้องช่วยกันดูแลนะคะสำหรับช่วงนี้เราจะไปดู
ค่ะ อืม ค่ะ
Family and Money ค่ะ
สาม ค่าใช้จ่ายที่ไม่ควรรูดบัตรเครดิต พูดถึงประโยชน์ของบัตรเครดิตก็มีข้อดีหลายข้อด้วยกันนะครับ เช่น ใช้ยืดเวลาในการจ่ายเงินสด นำคะแนนสะสมไปแลกเป็นส่วนลด หรือสิทธิพิเศษต่างๆ แต่รู้ไหมครับว่าถ้านำบัตรเครดิตไปชำระค่าใช้จ่ายดังต่อไปนี้ คุณมีความเสี่ยงที่จะเป็นหนี้ก้อนโตได้นะครับ อย่างแรกค่าผ่อนบ้าน แม้ว่าการจ่ายด้วยบัตรเครดิตจะเป็นทางออกในยามฉุกเฉิน เมื่อคุณหมุนเงินสดในมือไม่ทัน แต่การจ่ายหนี้ใดๆ ด้วยการสร้างหนี้อีกอันขึ้นมา จะเป็นการสร้างหนี้ไม่มีวันจบนั่นเองครับ อย่างที่สอง ค่ารักษาพยาบาล ด้วยยอดชำระที่สูงจนเกินเงินสำรองฉุกเฉินของคุณไม่พอ อาจจะต้องนำบัตรเครดิตมาเป็นตัวช่วย แต่หากคุณไม่สามารถจะชำระค่าใช้จ่ายได้ตรงเวลา อัตราดอกเบี้ยก็สูงขึ้น ชำระเท่าไหร่ก็ไม่ลดลง จนกลายเป็นหนี้ก้อนโตได้นะครับ อย่างที่สาม ค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆ คุณอาจคิดว่าไม่ใช่เรื่องหนักหนาอะไร แต่นั่นเป็นสาเหตุให้คุณไม่ตระหนักว่ามันรวมกันเป็นเท่าไหร่ เช่น คุณอาจจะรูดซื้อสินค้าหรือบริการครั้งละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท เมื่อรวมกันตอนปลายเดือน ยอดค่าใช้จ่ายอาจถึง หนึ่งหมื่น บาทก็ได้นะครับ หากคุณไม่สามารถชำระยอดเต็มได้ ดอกเบี้ยก็พอกพูนจนคุณเป็นหนี้ก้อนโตได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นจะใช้จ่ายอะไรก็ควรระมัดระวังและอย่าให้เกินตัว จะได้ใช้บัตรเครดิตได้อย่างคุ้มค่าและไม่เป็นหนี้นะครับ
ค่ะและสำหรับช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วง Ladies Life มีแนวคิดสำหรับการใช้ชีวิตของผู้หญิงยุคใหม่นะคะเพื่อที่จะเป็น inspiration สำหรับการใช้ชีวิตและการดำเนินอาชีพด้วยค่ะและวันนี้นะคะเราก็จะพาไปชมเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งไม่น่าเชื่อเลยว่าสิ่งเล็กๆที่แวบเข้ามาในความคิดทำให้เขาสามารถดำเนินอาชีพได้
ใช่แล้ว ค่ะ คืออะไรอะ
เขาเปิดโรงเรียนสอนทำอาหารสำหรับเด็กชื่อ A Little Somthing ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเป็นยังไงเด็กทำอาหา
โอ้ น่าจะน่ารักมาก
ร ใช่ ค่ะ
ช่วง Ladies Life
ก็จะเป็นคนชอบแบบไปเดินดูพวกงานงานศิลปะอะไรเงี้ยแบบถ้าเกิดมีแบบที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะก็จะไปเหมือนอารมณ์แบบอยากไปหาอะไรใหม่ๆทำหา inspiration อะไรเงี้ยก็เลยไปญี่ปุ่นไปดูงาน แล้วก็ไปเจออุปกรณ์ทำอาหารของเด็กนะคะก็เลยแบบคิดว่าเอ้ยถ้าเกิดมันมีไซส์จิ๋วขนาดนี้แปลว่าแบบเด็กเล็กๆก็ต้องทำได้ค่ะ ก็เลยกลับมาแล้วก็มา research ต่อว่าแบบจริงๆเมืองนอกมันก็มีแบบโรงเรียนที่เปิดทำสอนเด็กทำอาหารตั้งแต่แบบสามขวบอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนั้นเมืองไทยยังไม่มีค่ะก็เลยเริ่มทำ เหมือนตอนแรกคนก็จะเฮ้ยแบบจะทำจริงเหรอแบบว่าเด็กมากเลยนะคือมันเหมือนยังไม่ไม่มีคนสอนเด็กขนาดนี้สามขวบอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีแบบว่า ผู้ปกครองจะส่งมาเรียนเหรอคือมันพอมันเข้าครัวมันจะรู้สึกว่ามันแบบอันตรายอะไรเงี้ยแล้วเด็กจะทำได้ไหมอะไรเงี้ยคนจะมองว่าถ้าเกิดแบบทำอาหารต้องแบบโตแล้วผู้ใหญ่จะทำได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าอาจจะด้วยเป็นคนแบบว่าคิดว่าแบบ เหมือนคิดแล้วก็ทำเลยอะไรเงี้ยแบบว่าเชื่อมันต้อง work ก็ทำเต็มที่อะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบลองทำเลย เด็กๆเงี้ยจะเล่นแบบทำกับข้าวใช่ไหมคะแบบเอาของเล่นมาเล่นอะไรเงี้ยเอาใบไม้มาผัดอะไรเงี้ยเออแต่ว่าตัวเองก็อยู่ในครอบครัวที่แบบไม่ได้ปลูกฝังให้ทำอาหารอะไรเงี้ยค่ะพอไปเรียนเมืองนอกก็จะลำบากนิดนึงต้องอาศัยคนอื่นกินอะไรเงี้ยค่ะอืมก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าเกิดเด็กแบบโดนปลูกฝังแต่เด็กอะไรเงี้ยก็น่าจะดีให้ทำได้ตั้งแต่เด็กแบบช่วยเหลือตัวเองได้ คือจริงๆตัวเองมันชอบเด็กอยู่แล้วอะค่ะเหมือนแบบมีหลานเยอะอยู่แล้วแล้วก็อย่างตอนไปเรียนเมืองนอกเงี้ยแบบถ้าเป็นคนอื่นจะไปทำงานร้านอาหารอะไรเงี้ยใช่ไหมคะอันนี้คือไปทำร้านรองเท้าเด็กแบบขายรองเท้าเด็กอะไรเงี้ยค่ะทำพาร์ทไทม์คือแบบตัวเองชอบเด็กอยู่แล้วด้วยก็เลยแบบอยากทำอะไรเกี่ยวกับเด็ก คือเพราะว่าเราไม่ได้ทำธุรกิจด้วยแบบ ความรู้สึกว่าเอ้ยเราจะแบบทำแล้วแบบจะต้องรวยจากตรงนี้มากๆหรือแบบไปเอาเปรียบเขาอะไรเงี้ยค่ะแต่รู้สึกว่าทำด้วยเหมือนใจจริงๆอ่ะเหมือนว่าชอบจริงๆแล้วก็ อย่างตอนแรกๆที่ทำคือแบบทำทุกอย่างกันเองหมดเลยตั้งแต่แบบ เออแบบทำสูตรทำโบรชัวร์แบบดูเด็กสอนในคลาสหรือแบบว่าทำความสะอาดอยู่กันถึงดึกอะไรเงี้ยเออแล้วก็รู้สึกว่าแบบไปออกงานก็ไปกันเองอะไรเงี้ยค่ะ ก็เหมือนทำเต็มที่กับมันนะคะแล้วแบบเหมือนเราคิดว่าถ้าทำอะไรด้วยใจแล้วสิ่งที่กลับมามันก็ มันก็ดีอะไรเงี้ยค่ะ
อุ้ยน่ารักมาก
น่ารัก
เนาะ
เลย แถมยังได้เห็นวิธีการทำอาหารด้วย
จริงแล้วคือเด็กๆเขาจะได้สร้างเสริมจินตนาการ
อืม
จริงสุขภาพจิตก็ด
อืมเกิดจินตนาการไม่น่าเชื่อวันหนึ่งเนี่ยอาจจะโตขึ้นแล้วเป็นเจ้าของร้านอาหาร
ีใช่ค่ะ ร้านอาหารค่ะแม่
ไอ้มีสิ่งดีๆอีกใช่ไหม
ใช่ก่อนจบรายการไปนะคะ รู้มีสิ่งดีๆค่ะสำหรับการบริจาคเลือด
อ๋อ
ค่ะ
จริงๆแล้วผู้ที่ไปบริจาคเลือดนะคะ
ใช่
แทนนอกจากจะได้บุญแล้วเนี่ย อีกอย่างหนึ่งคือ เวลาทุกครั้งที่เราไปบริจาคเลือดเรายังสามารถที่จะตรวจสุขภาพของตัวเองได้ด้วย ก็
อืม
ใช่ค่ะ
เป็นการตรวจ สุขภาพประจำปี ปีหนึ่งไปบริจาคเลือดครั้งหนึ่งก็ได้ดูว่าสุขภาพเราดีไม่ดียังไง
ใช่
ค่ะอย่างที่ฮารุบอกนอกจากจะได้บุญแล้วนะคะ ดูแลตัวเองด้วย เพราะว่าการให้เลือดแต่ละครั้งเนี่ยนะคะ มีการสร้างเม็ดโลหิตแดงขึ้นมาใหม่ และเม็ดโลหิตแดงนี่สำคัญมากเลย
ถูก ค่ะ
ที่จะดึงออกซิเจนเข้ามาแล้วก็หมุนเวียนในร่างกาย
ค่ะ อืมแต่
แล้วก็สร้างเม็ดโลหิตขาวด้วย
อืม
ในการที่จะไปคุ้มกันภัยเป็นเหมือนทหารในร่างกายของเราเลยนะเม็ดโลหิตขาว
ค่ะ จริงค่ะ นอกจากนี้นะคะยังจะช่วยให้ร่างกายของเราค่ะ สร้างไขกระดูกใหม่ขึ้นมาอีกด้วย
อ๋อค่ะ
อืม
เห็นไหมมีแต่ผลดีผลดีค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาร่วมกันสร้างวัฒนธรรมแห่งการให้ให้กับสังคมไทยกันนะคะ
จริง
อืมค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาก็หมดลงแล้ว ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนะคะ
จ้า
อาจารย์มาริกาเกษตรนวมินทร์ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้ก็หมดเวลาของเราแล้ว ก็ต้องขอลาจากไปก่อน พบกันใหม่กับรายการ Lady Three Gens ค่ะ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทุกวันศุกร์นะคะสำหรับวันนี้
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
Nextcare ขอเชิญร่วมสร้างวัฒนธรรมแห่งการให้เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในโครงการ Give Next Care Give Thailand ด้วยการบริจาคโลหิตดวงตาอวัยวะร่างกาย สเต็มเซลล์หรือร่วมสมทบทุนสนับสนุนการดำเนินงาน ได้ที่ทุกศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย และรับพลาสเตอร์กันน้ำ Nextcare หลังรับบริการตลอดเดือนพฤษภาคมนี้ครับ